สวัสดีครับพ่อพี่น้องเอา มื้อนี้บรรยากาศดีดีดีเด้อพี่เด้อ พี่น้องอากาศยามแลง ครับผมว่าเบิ่งเขาเบิ่งที่ว่านไว้ ครับสังเกตเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่เขา เขาว่านไว้ เป็นสองอาทิตย์พอดีครับพี่น้อง สองอาทิตย์โดยประมาณสิบสี่สิบห้ามื้อครับพี่น้องนี่ว่านว่านเราเกิดแล้วนี่ ว่านเขาแห้งพี่น้อง พื้นดินแห้งๆครับเกิดไม่เขียวครับเขียวกระจีเยอะเขียวหลายเยอะพี่น้อง บ้านเฮาเฮ็ดจังซี่ครับเฮ็ดนาสมัยนี้ พากันเฮ็ดนาแบบหน้าวานพี่น้อง เขาวานวานเม็ด แล้วก็ไถไถกบเลยพี่น้อง แต่ว่าแรงครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ขาดฝนหลายมือเหรอ ครับมดทงมดทาเขตนี่ เขตเทนาวานนี่บ่มีฝนมาเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง ฝนอึดฝนอึดบ่ทันตกจักเสียอยู่ แต่ว่าเขามันก็ยัง ทนอยู่ได้เด้อพี่น้องแห้งแห้งอยู่ของบ่ บ่ถึงกับว่าสิตายครับพี่น้องเบิ่ง พูนแสงหูแสงตาครับ มีแต่เขาวานทั้งนั้นเลยครับพุ่น หลายครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง ครับเป็นอะไรทางบ้านพี่บ้านน้อง ทางอื่นทางไกลทางต่างจังหวัดเพิ่น หลายๆจังหวัดเพิ่นเขาเพิ่นเป็นจังได ฝนตกแน่บ่พี่น้อง ตกมาใส่เขาใส่น้ำให้เฮาบ่ ครับ ทางนี้ก็โอ้ยแรงอีหลีครับพี่น้องช่วงนี้ แรงยาวเติบอยู่ ครับแต่ละ กระตกนะช่วงก้อนบ้านเขานี่นะครับเดือน พฤษภา ต้นต้นตกแห้งๆอยู่ วันนี้มาไถหน้าแล้วเพิ่นกะ กำลังคนกำลังสิว่างก็ตกมาอีกครับแล้วก็งดไป ในช่วงสองอาทิตย์วันนี้ก็เลยได้ว่านครับน้องว่านได้ผู้ละสองอาทิตย์เลยนี่ เขาขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นหลายแล้ว เขียวเต็มไห้เต็มหน้าแล้วเนี่ย บ่ตายหรอกพี่น้องเห็นได้ก็บ่ตายมันแรงอีกเดือนหนึ่งก็บ่ตายครับเขาว่านนี่มันเป็นเขาทนทาน ทนแรงตัวพี่น้องทนแรงทนฝน มันมาตกอีกว่างเดือนหนึ่ง กับว่าตายบ่แห้งบ่เหี่ยวพี่น้องนี่ มันงามอยู่พี่น้องงามอยู่ แต่ว่าเขาอายุ ได้สิบสี่สิบห้ามื้อก็ซ้ำนี่แหละครับวันยันยาว กำลังสิถ่วมหลังนกเขาพี่หุ่นพี่น้องหุ่น นี่ก็เป็น ที่หน้าครับหน้าทางนี่เป็นหน้าดินทราย ปนดินตมดินข้ามแน่ครับพี่น้องนี่ ครับก็ รอฟ้ารอฝนเลยพี่น้องปีนี้ อยู่เดียวนี่ แต่มันตกลงมาไว้อยู่ ถ้าแม่นฝนตกลงมาไว้ในภายเดือนนี่ เรียกว่าอีกมือสองมือไปนี่นี่ สิเบิ้งบ่ได้เลยพี่น้องเขา ถือฝนมานี่สิงามคักเลยเพราะว่ามันดกศพจังหวะคักพี่น้อง หญ้ามันมีโอกาสได้เกิดเลยบุตร ครับ หญ้ามีโอกาสได้เกิดเพราะว่า บ้านเขาปีนี้มันศพคักพี่น้อง อยู่ที่ว่าฟ้าฝนติตกไหมเฮาบ่ นี่พี่น้องนี่ ขัดตกมาให้ เฮา ไว้ไว้นี่ก็สิงามคักอีหลีครับพี่น้องเขานี่ ตอนนี้ก็ยังคอยอยู่แหละครับต่างคนต่างคอย คอยแล้วคอยเล่าจากมือใดสิตกได้พี่น้องเด้อ ครับความหวังความหวัง ของพี่น้องชาวนาเฮากะ อยู่กับฟ้ากับฝนแหละครับตามฤดูกาล ครับ พอเห็นหน้าปีครับ สิบ่ค่อยมีหน้าปังนะครับแถวนี้ มีคลองน้ำอยู่แต่ว่าบ่พอจะได้เฮ็ดสิทำ คลองน้ำกับน้ำบ่หลายครับ หน้าแล้งมันก็แห้งมันก็ขอด เฮาสิมาเฮ็ดหน้าปังนี่ก็บ่ได้ครับเฮ็ดปีละสองเที่ยบ่ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดบ้านของผมนี่คือเฮ็ดแต่หน้าปีส่วนมากเฮ็ดปีเดียวเจียวหน้าปีแล้วก็แล้วครับพี่น้อง แล้วก็ต้องรออีกปีหน้า ครับฝนดีก็ได้กิน ถ้าฝนบ่ดีก็ย่ำแย่แล้วพี่น้อง เอา เป็นอันว่าปีนี้เฮากะ ถือว่าช่วงนี้ก็บ่ทันได้ ตอนนั้นรู้ว่าสิ ท่วมสิฝนหรอกครับสิแล้งกันก็บ่ทันรู้ดอกเพราะว่า มันจะวางต้นปีอยู่ ต้นปี มอตะวาน มอตะลงวาน ทุกคนแหละครับพร้อมๆกันหมดทงหมดทาแถวนี้ ชาวบ้านแถวนี้ครับ วานพร้อมๆกันนี่ในช่วงเดือนพฤษภา ต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนกับวานมาเบิดแล้วครับพี่น้องวานเขาแล้วเบิดตอนนี้ พี่น้องบ้านเฮาวานแล้วไปเบิด ครับนั่นก็ค่อยฝนอย่างเดียวบัด เอา ความหวังนะพี่น้องเนาะคิดว่าก็อีกบ่กี่มื้อก็คงสิตกมา ครับขันว่ามีฝนขาดขาดฝนก็ไปบ่ได้แล้วครับ นี่คือชาวนาครับวิถีชาวนา ชาวนาบ้านเฮาครับชาวนาเขาวาน ครับบ่มีดำนะครับทางนี้บ่มีหน้าดำ มีแต่หน้าวานนะครับได้ก็ได้ บ่ได้ก็ จิ้งไปเลยพี่น้อง เพราะว่าก็อาศัยฝนล่ะ ฝนดีกับว่าพลาดนะครับพี่น้องได้เยอะ ก็ได้สมควรอยู่บ่แพ้เขาเขาดำปานใด ถ้าฝนดีๆฝนตกให้ตามฤดูกาลนี่ ครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อพาเบิ่งทงเบิ่งทาเถอะดอกพี่น้องเป็นจังไดเนาะ ทางหมู่เจ้าก็สิ รอขึ้นกันแล้วเนาะ แต่ว่าทางภาคเหนือมันก็ตกดีแต่ฝน ครับ เอาผมสิท้ายแชร์นี่นะพี่น้องเด้อเบิ่งทงเบิ่งทาเบิ่งย้ำแรงบรรยากาศดีดีพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อข้างช่องของลุงปอ ทุ่งนา Channel นะครับเด้อ พ้อกันเป็นประจำอยู่ครับพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ไปทายงัวทายหยังให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันช่วง ครับบ่ได้ออกจากบ้านไป หาหญ้าหาหยังให้งัวอยู่เลี้ยงงัวกันครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ออกไปทายทำเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังให้พี่น้องเบิ่งคอกนั้นคอกนี้ครับผมก็ทายมาหลายแล้ว ก็เลยออกมาเล่นหน้าวันนี้เบิ่งเขาเบิ่งน้ำก็เลย ทายให้พี่น้องเบิ่งเด้อเอาครับพี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่ง ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับที่ติดตามรับชมกันเป็นประจำของลุงปอเด้อพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ติดท้ายเบิ่งเท่านี้นะครับเนาะ ถ้ารอเบิ่งคลิปหน้าผมจะมีหยังให้มาเบิ่งอีกครับถ้าลุ้นกันไหมครับรอเบิ่งคลิปหน้านะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ